สุดยอดเลยครับ คูณ 31 แล้วนะ เค สวย 120 คูณ 31 3,700 big win ไปอีก mega win ครับ ได้มา 10,300 นะ คูณ 36 นะครับ ตอนนี้ 10 สวย 40 คูณ 1,400 ครับ แล้วหมุนครั้งสุดท้ายอยู่ที่คูณ 41 นะครับ โอ้โห ไม่มาครับ
789 First ถ้าคุณอยากรวยให้ลองมาเดิมพันด้วยตัวคุณเอง
789 first 7 8 7 8 9 first 7 8 9 first 7 8 7 8 9 first 7
โอเคครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ ในเว็บ 789 First นะครับ ตอนนี้อยู่ในหน้าเกม Way of the Kirin ครับ คิรินก็ประมาณเป็นมังกร เหมือนม้าหัวมังกรอะไรประมาณนี้นะครับ ของเนี่ยครับ ในเกมเนี่ยครับ เป็นสล็อตเกมใหม่นะครับ ของค่าย PG Soft ครับ เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี่เองนะ มาครับ เดี๋ยวลุยกันครับ ก็จะมารีวิวเกม Way of the Kirin กันนะครับ วันนี้เรามาดูสัญลักษณ์ครับ สัญลักษณ์ก็จะมี scatter ครับ เป็นตัวแบบนี้นะ แล้วก็ตัวคิรินก็จะเป็น Y ครับ กบสีทองจะคูณเยอะที่สุดครับ สำหรับสัญลักษณ์ก็คือต้องได้3แถวเรียงกันนะครับ แบบนี้ครับ ถึงจะแตกนะครับ คล้ายๆเกมไคเชนวินครับ ถ้าใครเคยเล่นไคเชนวิน ก็จะเข้าใจเกมนี้ดีนะ ก็เนี่ยครับ มี scatter 4 ตัวครับ ถึงได้เข้าโบนัสแบบไคเชนวินเป๊ะๆเลยครับ แล้วมันก็จะสุ่มตัว scatter ให้เรานะครับว่าได้หมุนฟรีเพิ่มกี่ครั้ง ได้ตัวคูณเพิ่มกี่ครั้งอะไรประมาณนี้ครับ และที่สำคัญก็สามารถซื้อ feature free spin ได้นะครับเกมนี้ โอเค เอาทุนมาที่ 29,000 นะ เดี๋ยวเราจะ bet ที่ 100 กันนะครับ ไปลุยกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ จะพยายามเล่นให้เข้าโบนัส free spin ให้ได้นะครับ เพื่อนๆจะได้ดูรีวิวกันชัดๆนะ แต่ถ้าไม่ได้หรือมันนานเกินไปอะไรเงี้ย ผมก็จะซื้อ feature free spin เลยนะครับ เราต้องได้เนี่ย scatter 4 ตัวนะครับ ต้องเข้าใจว่าหลังๆมาโอ้โห เกมใหม่ๆ PG นี่บอกเลยครับตึงจัดๆเกือบทุกเกมนะโอ้โห scatter 3ตัวเสียดาย วันนี้ก็นั่นแหละครับไม่รู้ว่าจะได้เข้าโบนัสช้าหรือเร็วแค่ไหนนะครับกลัวคลิปมันยาวไปนะ ถ้ามันนานเกินไปเดี๋ยวผมซื้อ feature free spin กันเลยนะ สวยมันก็แตกดีอยู่นี่ครับ ผมถือว่าแตกดีเลยนะเนี่ยได้ Y มาอีกเนี่ยสวยครับ180เลยนะเนี่ย Y อีก70 Y แถวนี้โอ้โหเห็นไหม80 470เฮ้ยมันแตกดีอยู่นะครับ แต่ว่าโบนัสไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะจะมาง่ายหรือมายาก J เห็นไม่ได้ Y อีกละ โอ้โห Y อุตส่าห์3ตัว ไม่ได้เลยครับลายมันไม่ได้นะ สวยครับเนี่ยวายแบบนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย น่าจะมา ทรงเดิมครับน่าจะแตกยากเหมือนเดิมนะสำหรับ เกมของ PG เกมนี้ครับ Way of the Kirin นะครับเกมนี้ เนี่ยมา2ตัว3ตัว แค่3ตัวยังไม่เห็นให้เห็นแล้วนะ Q โอเค เนี่ยมาตัวเดียวอีกแล้วครับ ลบมาประมาณ 2,000 แล้วนะครับ สวย135เนี่ยมันก็แตกดีแต่เรื่อยๆอยู่นะ เดี๋ยว auto ไป30ครั้งครับถ้าโบนัสยังไม่มาเดี๋ยวเราซื้อ feature free spin กันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ190เฮ้ย scatter มีลุ้น มาดิ เอาดิ วายมาอีก scatter โอ้โหเสียดายชิบหาย scatter 4ตัวมาแล้วครับ สวยๆครับเนี่ยครับมันจะสุ่มให้เราโอ้โหได้คูณได้ตัวคูณหมดเลยนะหมุน5ครั้ง คูณ5นะครับคูณ5ก็คือมันจะเพิ่มทีละ5นะครับ1 1ไป6ไป11อย่างเงี้ยครับจะคูณเพิ่มเรื่อยๆนะ เนี่ยเห็นไหมขึ้นมาคูณ6แล้วครับ ไปที่คูณ11นะต่อไปนี้ สวยครับ อยู่ที่คูณ16นะเหลือหมุน4ครั้งครับ ไป160 J โอเคได้ Y 1แถวครับแบบนี้ ได้ K แน่นอนครับ โหได้นี่ด้วย200คูณ26 5,200ครับ คุมมาดีครับเฮ้ยแตกดีนะเว้ย สุดยอดเลยครับคูณ31แล้วนะ K สวย120คูณ31 3,700 big win ไปอีก mega win ครับ ได้มา 10,300เลยนะ คูณ36นะครับตอนนี้10สวย40คูณ 1,400ครับ แล้วหมุนครั้งสุดท้ายอยู่ที่คูณ41นะครับ โอ้โหไม่มาครับ เออพอก่อนครับ สวย เฮ้ยมันแตกดีอยู่นะครับ เอาดีไปต่อทั้งนั้น ถ้าแตกเก่งก็แตกเลย โอเคครับ ทุนเราก็ 29,000นะครับตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ 10,000 นะโอ้โหเล่นมาแป๊บเดียวเองนะครับสำหรับเกมใหม่ PG ครับ เกม The Way of the Qirin นะครับ ก็ เนี่ยครับคล้ายๆเกมไคเชนวินนะมันแตกดีอย่างนี้แหละครับ ถ้าเพื่อนสนใจเกมใหม่สนุกสนุกแบบนี้นะครับก็คลิกสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมใหม่ในโอกาสหน้าครับผมจะมารีวิวเกมอะไรก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ